สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir 4 OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir 4 เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีชาว mir 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะ เป็นไงกันบ้างครับ ณ ตอนนี้เนี่ยมีหลายคนเลยนะที่ให้ความสนใจกับเหรียญ wemix ค่อนข้างมากขึ้น ด้วยความที่ว่าเกมที่มันออกมาใหม่นะตอนนี้มันพ่วงท้ายด้วยระบบ NFT แล้วตัวกลางที่ใช้ในการขับเคลื่อนก็คือเหรียญ wemix นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปทำความรู้จักกับเหรียญ wemix ให้มากขึ้นนะครับ มาดูกันว่า wemix เนี่ยมันคืออะไร wemix ก็คือสกุลเงินดิจิตอลรูปแบบใหม่ที่มีความมั่นคงและปลอดภัยบนระบบของบล็อกเชนที่ไม่มีตัวกลาง การเปิดตัวครั้งแรกของเหรียญ wemix ในวงการเกมเนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์ระดับโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และมันถูกเรียกว่า Play to Earn Play to Earn คืออะไร ถ้าแปลตรงตัวเลยมันก็แปลว่าเล่นเพื่อรับ มันคือระบบเกมที่ผสมผสานเข้ากับบล็อกเชนเนี่ยได้อย่างลงตัว เชื่อไหมครับว่าปรากฏการณ์นี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านธุรกิจและวงการเกม และมันยังเข้ามาปฏิวัติรูปแบบเกม Play to Earn รูปแบบเดิมๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของเกมบล็อกเชนให้เปลี่ยนแปลงไป เกมแรกที่ประสบความสำเร็จในการนำแนวคิด Play to Earn มาใช้ก็คือเกม mir 4 ที่พวกเราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เป็นเกมแนว MMORPG ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัทของ WeMade ซึ่งเจ้าเกมนี้มีโครงสร้างที่โดดเด่นอยู่ 3 อย่างด้วยกัน อย่างที่ 1 ระบบเหรียญ เป็นระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจภายในเกม ถ้าณตอนนี้ก็จะมีอยู่ 2 เหรียญด้วยกัน นั่นก็คือเหรียญ draco แล้วก็เหรียญ hydra อย่างที่ 2 ระบบ NFT เป็นระบบที่ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของสินทรัพย์ดิจิตอลได้อย่างง่ายดาย และสินทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างปลอดภัยบนระบบของบล็อกเชน เป็นเจ้าของสินทรัพย์คือยังไง ลองนึกย้อนกลับไปเกมออนไลน์สมัยก่อน เราเติมเงินเข้าไป เราได้แค่ความสนุกแล้วก็ความโหดของตัวละครเนี่ยกลับคืนมา เมื่อเกมจบทุกอย่างก็จบลง แต่พอเป็นเกมที่มีระบบ NFT เราเติมเงินเข้าไป เราได้สินทรัพย์กลับคืนมา อย่างเช่นวันนี้ผมมีเงินในกระเป๋าอยู่ 4,000 บาท ผมต้องการที่จะนำไปลงทุนกับตัวละคร NFT สักหนึ่งตัว ผมก็เลยเข้าไปช้อปปิ้งที่ตลาดของ NFT ปรากฏว่าเจอตัวที่ถูกใจได้มาอาจจะได้มาในราคาที่ถูกกว่า 4,000 บาท ด้วยความที่ว่าผมอาจจะรอช่วงที่ wemix เนี่ยมันราคาถูกลงสักหน่อยนึง พอเราได้มาแล้วมันมาแค่ข้อมูลตัวละครนะไอ้พวก NFT เนี่ยข้อมูลของผู้เล่นที่เคยเป็นเจ้าของมันไม่ได้มาด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ทำการล็อกอิน Facebook ล็อกอิน Gmail ของผมได้ตามปกติ มันก็เป็นของผมโดยสมบูรณ์แบบ หลังจากนั้นผมจะทำอะไรกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้ และอีกหนึ่งแนวคิดเผื่อว่าใครต้องการที่จะเก็งกำไรกับตัวละคร NFT เราก็สามารถที่จะรอจังหวะ wemix เนี่ยมันถูกลงแล้วเราก็ไปซื้อมา พอเราซื้อมาเราเอามาปั้นต่อ พอเราเอามาปั้นต่อเราก็สามารถที่จะอัพราคาขึ้นได้ ผ่านไปอีก1เดือนปรากฏว่าเหรียญ wemix เนี่ยมันราคากระโดดขึ้นไป พอมันราคาสูงขึ้น เราก็สามารถที่จะเอาไปแพ็คลงขายได้ ทีนี้นอกจากจะได้ส่วนต่างของตัวละครที่เราเอาไปพัฒนาแล้ว เรายังได้ส่วนต่างของราคา wemix อีกด้วย นี่ก็เป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นๆ อีกหนึ่งวิธี และทาง CEO ของ WeMade เนี่ยยังเคยบอกกับพวกเราไว้อีกนะว่า เขาต้องการที่จะทำให้ตัวละครเกม Mir 4 เนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ในเกมอื่นๆได้ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าเกมอื่นๆที่เขาหมายถึงเนี่ยมันจะมีเกมอะไรบ้าง นอกจากตัวละคร NFT แล้วก็ยังมีในส่วนของเหรียญ draco แล้วก็เหรียญ hydra ที่ทาง CEO เนี่ยเขาต้องการที่จะนำไปต่อยอดในเกมอื่นๆด้วย แปลว่าเกมอื่นๆที่เขากำลังจะเอาเข้ามาในระบบของ wemix เนี่ยอาจจะมีบางเกมที่ใช้เหรียญ draco หรือเหรียญ hydra ในการขับเคลื่อนเกม อันนี้ต้องรอติดตามนะ ต่อมาในส่วนของระบบที่ 3 ระบบ DeFi เป็นระบบการเงินที่ไร้ตัวกลางซึ่งใช้ทั้งเหรียญและ NFT เพื่อสร้างโอกาสในการลงทุน ผู้พัฒนากล่าวต่อไปว่าผู้เล่นเกม mir 4 มีความสุขกับการเล่นเกม และยังได้รับทรัพยากรในเกมที่เชื่อมต่อกับระบบบล็อกเชน แร่ Darksteel ที่หาได้ภายในเกม เราสามารถนำมาหลอมเป็นเหรียญ draco ได้ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทาง WeMade คิดค้นและพัฒนามันขึ้นมา เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในเกม และสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็น wemix เนี่ยผ่านหัวข้อ DEX ได้อีกด้วย ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เหรียญ draco เป็นเหรียญหลักที่ใช้ในเกม mir 4 และมันทำให้ทุกๆคนเนี่ยหันมาสนใจเกม NFT มากขึ้น พอคนให้ความสนใจกับเกม mir 4 มากขึ้น บวกกับเหรียญ draco ที่มันสามารถหาได้ง่ายๆในช่วงเริ่มต้น มันก็เลยเกิดภาวะเหรียญ draco เนี่ยล้นตลาดขึ้นมา หลังจากมันล้นตลาดมันก็ทำให้เกิดพิษทางเศรษฐกิจภายในเกม ราคาเหรียญมันก็ตกต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆ หลังจากราคามันตกต่ำผู้พัฒนาก็เลยได้คิดค้นอีกหนึ่งเหรียญขึ้นมานั่นก็คือเหรียญ hydra เอามากอบกู้เศรษฐกิจภายในเกม และณตอนนี้ผมมองว่าเขาทำมาได้ดีมากๆแล้ว ระบบต่างๆ เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วก็สมดุลมากๆเลย ถ้าให้เปรียบเทียบกับเกมอื่น ตอนนี้ผมยังให้เกม mir 4 เนี่ยยืนหนึ่งทุกสถาบันอยู่นะสำหรับเกมที่ใช้ตัวกลางก็คือเหรียญ wemix ในการแลกเปลี่ยน และผู้พัฒนายังได้ให้ข้อมูลต่อไปอีกว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นสกุลเงินที่สามารถใช้ได้ตามข้อกำหนดของรัฐบาลหรือกฎหมายของประเทศนั้นๆ ถ้าของไทยก็อย่างที่เห็นกันนั่นแหละ ก็คือกลตเนี่ยออกมาประกาศแล้วว่าห้ามนำเหรียญคริปโตมาใช้ในการชำระค่าสินค้าหรือบริการ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้เปรียบเทียบลักษณะนิสัยของเหรียญคริปโตนะครับ มันเป็นคนที่ค่อนข้างจะ sensitive มากๆเลยนะ ไม่ว่าจะโดนกระแสดีหรือกระแสไม่ดีเนี่ย มันก็พร้อมที่จะเอ็นเอียงไปได้เสมอ สังเกตง่ายๆนะ ถ้าเจอข่าวในทางที่ลบ เขาก็พร้อมที่จะดิ่งลงได้ทันที และเมื่อเขาเจอข้อมูลในทางที่บวก เขาก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นไปได้ในทันที แต่สำหรับข้อห้ามของประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นข้อห้ามที่ค่อนข้างจะเบามากๆเลย ถ้าเทียบกับในประเทศอื่นๆ เพราะประเทศอื่นๆเนี่ยเขาถึงขั้นที่ว่าแบนลงไปเลยนะ และผู้พัฒนายังได้กล่าวต่อไปอีกว่าผู้เล่นเกม mir 4 ก็สามารถที่จะซื้อเหรียญ wemix ผ่านตลาดคริปโตเคอเรนซีได้ แล้วนำมาแลกเปลี่ยนเป็น draco แล้วนำ draco เนี่ยไปแลกเป็น Darksteel เพื่อใช้ในการพัฒนาตัวละครในเกมได้อีกด้วย วงจรเศรษฐกิจนี้จะช่วยให้เกม mir 4 เนี่ยสามารถสร้างและพัฒนาตัวละครของพวกเขาให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุดได้ เจ้าเหรียญ wemix และตัวละคร NFT ถือเป็นระบบนิเวศพื้นฐานทางเศรษฐกิจของ mir 4 นอกเหนือจาก 2 ระบบนี้ mir 4 ยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Draco Staking ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ให้ผู้เล่นเนี่ยเข้ามาลงเดิมพันเพื่อรับไอเทม นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีในส่วนของฟังก์ชันหลอมเหรียญ hydra ซึ่งสามารถนำเหรียญ hydra เนี่ยที่เราหลอมมาได้ไปลง Staking ได้ เรียกว่า hydra Staking และระบบสุดท้ายก็คือระบบที่มีชื่อว่า Mirage ซึ่งเป็นอีกโลกหนึ่งของ mir 4 ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยนำตัวละคร NFT ไปลง Staking เพื่อรับปันผล ลักษณะการจ่ายก็จะคล้ายๆกับการจ่ายบำนาญนั่นเอง นี่เป็นแค่บางส่วนของบริการ DeFi ที่ทาง WeMade ต้องการนำเสนอ ทีนี้มาดูกันต่อว่าไอเหรียญ wemix เนี่ยตอนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่ wemix ได้นำเสนอประสบการณ์การเป็นหุ้นส่วนให้กับพวกเราทุกคนผ่านแพลตฟอร์มที่โปร่งใสและปลอดภัยบนระบบของบล็อกเชน wemix จะช่วยให้ผู้เล่นทุกคนพัฒนาตัวละครให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เอ๊ะ แล้วเจ้า wemix เนี่ยมันทำงานยังไง อย่างแรกสำหรับนักพัฒนาเกมเขาก็จะเอามาใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างเกมอื่นๆ และออกแบบระบบ NFT เช่นเกมโยกัง เขาก็จะมีในส่วนของทรัพยากรที่สามารถหาได้ภายในเกม อันนี้เขาก็จะกำหนดขึ้นมาว่าทรัพยากรอะไรที่จะสามารถหาได้แล้วก็นำไปแลกเป็นเหรียญ wemix อย่างที่ 2สำหรับผู้เล่น wemix เนี่ยก็จะเข้ามาให้บริการแบบครบวงจร เป็นเหรียญพื้นฐานที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนกับเหรียญโทเค็นเกม Play to Earn อื่นๆ อีกมากมาย และถึงแม้เหรียญ wemix เนี่ยจะถูกใช้เป็นตัวกลางในหลาย ๆ เกม แต่ทาง WeMade ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ เขาก็พยายามที่จะหาทางรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของแต่ละเกมเอาไว้ให้ได้ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าโจทย์ยากมากสำหรับ WeMade เพราะโยกังเนี่ยทำให้ราคา wemix เนี่ยมันดิ่งลงไปอย่างมากๆเลย คือถ้าใครที่เข้าไปในระบบของเกมโยกังน่าจะรู้ดีนะว่าตอนนี้เนื้อหาของเกมมันแทบจะไม่มีอะไรเลย ให้คนเข้าไปขุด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 แร่แล้วก็เอาไปแลกเป็น wemix มันก็กลายเป็นว่าเกมนั้นน่ะไม่มีคนที่จะซื้อ wemix เพื่อที่จะเอาเข้าไปเล่นภายในเกมโยกัง แต่มีแต่เอาจากเกมโยกังมาขายออก ราคามันก็ดิ่งลงเป็นธรรมดาครับ กว่า 100 เกมที่จะเข้าสู่แพลตฟอร์ม wemix ในปีนี้ แต่ละเกมเนี่ยจะมีระบบเศรษฐกิจที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อย่างเช่นเกม mir 4 ตอนแรกที่เข้ามาก็เริ่มแบบไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าก็ไปรอด หรือแม้แต่เกมโยกังที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็คือว่าเขาถูกสร้างมาเพื่อให้ราคาเหรียญ wemix เนี่ยมันตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะว่าเขาจะสามารถหาเกมที่เข้าสู่แพลตฟอร์ม wemix แล้วทำให้ราคา wemix เนี่ยมันสูงขึ้นได้หรือไม่ อ่ะแล้วนี่ก็คือระบบเหรียญ wemix ที่ทางผู้พัฒนาต้องการให้พวกเราทำความเข้าใจให้มากขึ้น ว่าเขาต้องการที่จะทำเกมออกมาอีกมากมายเพื่อให้รักษาเสถียรภาพของเหรียญ wemix เอาไว้ให้ได้ บางเกมเนี่ยอาจจะทำให้เหรียญ wemix ตกต่ำลง และบางเกมก็อาจจะเป็นเกมที่ทำให้เหรียญ wemix เนี่ยมันราคาดีดสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อสูงกับต่ำสูงกับต่ำอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะมันก็อาจจะอยู่ในจุดที่สมดุลก็เป็นได้ อันนี้คือเดาเอานะ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย